โอเคนะเมื่อวานก็ตอนเย็นนะก็ไม่ใช่แค่ข่าวดังในประเทศไทยนะประเทศไทยมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะทุกหัวข่าวทุก หนังสือพิมพ์นะครับก็แน่นอนแหละรายงานเป็นทิศทางเดียวกันนะครับนายกนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่สามสิบนะก็เป็น คุณเศรษฐานะฮะ เป็นพาดหัวข่าวไปยังสำนักข่าว ดังๆหลายแห่งนะครับในต่างประเทศเช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น บี ซี Bloomberg นะครับ Financial Times ก็มีรายงานข่าวนี้กันหมดนะครับแล้วก็ทุกคนก็รายงานประมาณว่า หลังจากที่แบบว่าดราม่ากันมานานนะในที่สุดประเทศไทยก็ได้แล้วนะนายกรัฐมนตรีแล้วก็หลังจากที่แบบรัฐสภาเดดล็อกอะนะล็อกกันไปล็อกกันมาแล้วมันไปต่อไม่ได้เนี่ย ในที่สุดก็ได้นายกชื่อเศรษฐาแล้วนะแล้วก็สามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคมาได้นะครับก็เป็นมีทั้งฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ฝ่าย ไม่ค่อยเห็นด้วยนะก็พอใจนะครับแต่ว่าผมอยากให้มองงี้แล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเข้ามาด้วยหลักการแบบไหนก็ตามนะฮะยังไงมันก็หนีไม่พ้นนะบ่นบ่นได้ฮะแต่ว่าถึงเวลาแล้ว มัน มันหมด section นั้นแล้วนะฮะมันก็ต้องเป็น section การทำงานนะครับก็ หลังจากนี้ก็ต้องฝากแล้วกันนะรัฐบาลก็จะต้องเข้ามาเร่งแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องนะครับที่ประชาชนค้างคาอยู่นะครับเพราะว่าเดือดร้อนกันจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะเดือดร้อนจริงๆถ้ามันมีผลงานเกิดขึ้นเนี่ยมันยังพอจะรู้สึกดีได้บ้างนะครับแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ตอนนี้ต้องรีบทำงานก่อนนะครับอย่างแรกเลยปัญหาเรื่องหนี้สินครัวเรือนปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้อโอ้โหหลายเรื่องนะครับในฐานะที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังสูงนะฮะสูงมากๆเลยนะสูงลิ่วเลยแล้วก็ ความท้าทายบท บทเราเรียกว่า chapter นะ chapter of life นะบททดสอบใหม่ของชีวิตครั้งนี้ของคุณเศรษฐาก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายการบริหารงานในองค์กรเอกชนที่ ตัวเองเป็น ซี อี โอ เนี่ยมันก็บริหารได้ดีนะฮะแล้วก็บริหารมานานนะฮะ แต่ว่าการต้องมาเป็นนักการเมืองแล้วก็บริหารประเทศเนี่ยมันมันมัน another story นะฮะมันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับถ้าเราเป็น ซี อี โอ เนี่ยเราเราโมโหได้เราวีนแตกได้นะเราแบบ เราอาจจะมีแบบช็อตนั้นบ้างนะฮะในลูกน้องนี่กระเจิงเลยนะคือต้องเอาให้ได้ต้องไปอย่างนั้นให้ได้ต้องทิศนี้ให้ได้นะเพื่อให้มันประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้นะในในมุมการบริหารงานบางครั้งมันต้องโชะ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 นะแต่ว่าเวลาบริหารประเทศเนี่ย มันมันสั่งรัฐมนตรีแบบนั้นไม่ได้ <laughs> มันสั่งนักการเมืองคนอื่นแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ไล่หลังใจนะฮะแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้นะเข้ารัฐสภาเนี่ยมัน เอ่อนึกว่าคนละเรื่องเลยนะฮะบางทีคุยคิดว่าไอ้นั่นน่าจะพอมันมันมันไม่พอนะครับสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับคุณประยุทธ์มาแล้วนะฮะคุณประยุทธ์เนี่ยเข้ามาใหม่ๆนี่ค่อนข้างเข้มเลยนะหลังๆนี่ก็โดนหล่อหลอมเป็นนักการเมืองเต็มที่เลยนะก็ ก็ นิ่มขึ้นไปเยอะ <laughs> นี่ว่านะนิ่มขึ้นไปเยอะนะก็จะมีก็จะมี <coughs> ช็อตเกรี้ยวกราดบ้างแต่ว่าก็จะน้อยหน่อยนะแต่คุณคุณเศรษฐาฉลาดเรื่องการตอบสื่ออยู่แล้วนะครับเวลาตอบสื่อเขาไม่ได้ตอบอะไรที่รุนแรงอยู่แล้วแต่ว่าการทำงานเนี่ย ต้องเป็นบทพิสูจน์เลยนะแล้วก็ประชาชนเนี่ยรอเห็นผลงานหลายๆเรื่องอยู่นะครับแล้วก็ผมเห็นทุกคนเนี่ยพอได้ปั๊บเอาแล้วว่ากู หนึ่งหมื่น จะทำอะไรดีนะทุกคน ทุกคนพูดในคำนี้นะ หนึ่งหมื่น บาทจะทำอะไรดีนะฮะก็เห็นเขาบอกว่าปีหน้าไม่ใช่หรอครับใจเย็นๆนะฮะนั่นคิดไปแล้วว่าจะเอามาทำอะไรนะฮะก็ อ่ะก็ใช้ไปในทางสร้างสรรค์แล้วกันเขาอยากกระตุ้นเศรษฐกิจก็ เอามากระตุ้นจริงๆนะเอาไปใช้ในจุดที่มัน สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็หลายคนบอกก็เอามาซื้อ คริปโต สมเหตุสมผลนะ บังคับอะไรไม่ได้นะฮะตามบายนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็มีเมื่อวานอีกเรื่องนึงก็ที่รายงานที่บลูมเบิร์กนะฮะก็นี่เลยฮะคุณอันนี้คุณเศรษฐานะครับก็คุณทักษิณนะครับก็กลับบ้านเรียบร้อยนะครับกลับบ้านเรียบร้อยแล้วก็ โดน เข้า เขาเรียกว่าอะไรออกมาที่ประตูนะที่ตรง Terminal Airport เนี่ยประมาณสักใช้เวลาสี่นาทีนะครับ ทักทายทุกคนแล้วก็ตรงไปที่ศาลอาญานะครับแล้วก็ มีคำพิพากษาก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับปรากฏว่ามีการตรวจสภาพร่างกายนะครับก่อนที่จะเข้าเรือนจำเนี่ยก็เป็นโรคคนแก่นะรู้สึกเป็นอยู่หลาย เป็นเป็นโรคคนแก่อยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนนะครับแล้วก็ คืนแรกก็คืออยู่ในอยู่ในคุกนะก็เรียกว่าบอกว่าห้องไม่มีห้องแอร์นะฮะก็มีแต่พัดลมนะฮะก็ อยู่ไปแล้วก็ผมว่าวันนี้นักข่าวคงจะต้องไปถามนะว่ากินอะไร ท่านกินอะไรอยู่ยังไงไม่มีแอร์จริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็ เหนื่อยหน่อยนะช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะฮะไม่มีแอร์นี่ก็คือขนาดเราไม่มีแอร์เรารู้สึกว่าหนักเลยนะก็ ก็ถือว่า นะ ตามนั้นนะฮะตามการตัดสินใจนะครับแล้วก็มี หลายๆสายงั้นมันเป็นอย่างนี้ไปละก็ต้อง move on นะครับแล้วก็ ก้าวไกลเองก็ต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้แข็งแกร่งนะครับรู้สึกทุกอย่างก็ ลงตัวจิ๊กซอว์นะครับแต่ลงแบบที่ชอบหรือไม่ชอบไม่รู้นะฮะมันก็ประมาณนี้แล้วนะก็ต้อง continue ต่อไปแล้วก็รอรอดูผลงานประชาชนก็รอตัดสินอยู่หลายๆเรื่องครับ โอเคอันนี้เป็นล่าสุดนะครับที่รายงานกันมานะฮะ ผมพาไปดูข่าวต่างประเทศดีกว่านะครับจบละประเทศไทยก็เป็นพาดหัวใหญ่อยู่พอสมควรตามสำนักข่าวต่างๆนะเออเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนะว่าว่าไอ้หนึ่งหมื่นเนี่ยแจกแล้วมันจะเป็นยังไงนะมันก็รันบล็อกเชนอยู่บ้างเบื้องหลังนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วด้านหน้ามันก็เป็นระบบธรรมดานี่เองนะครับคำถามคือคำถามสำหรับคนเล่นคริปโตอย่างพวกเราเราก็คือแล้วจะทำบล็อกเชนทำดอยอะไรนะฮะบล็อกเชนเนี่ย decentralized ใช่ไหมมันก็ต้องทั้งกระบวนการใช่ไหมมันต้องไม่มีไม่มีใครไปยุ่งไป manipulate มันได้เลยนะแต่ว่าไอ้นี่มันเหมือน เอ่อมีบล็อกเชนเฉพาะตอนเก็บอะตอนคีย์ใส่เข้าไปอะแต่ว่าไอตัวหน้ากากอะมันยังเป็นระบบธรรมดาอยู่นะฮะก็เอ่อระบบเช็ค จี พี เอส กี่กิโลเมตรห่างจากตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็ แล้วมันจะแล้วมันจะทำทำไมให้เปลืองค่าใช้จ่ายอย่างงี้ก็ทำเป็นสไตล์เดิมไปเลยดีกว่าไหมนะฮะก็ เออ <laughs> นี่แค่ตั้งคำถามเล่นๆเฉยๆนะฮะก็ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวรอรอดูแล้วกันนะแล้วทุกคนคงอยากจะได้ได้ข่าวว่า cash out เป็น fiat ไม่ได้ด้วยนี่ใช่ไหม มันต้องรับมาแล้วคุณก็ไปใช้ต่ออย่างเดียวนะเหมือน เหมือนโยนกันเลยนะเหมือนไพ่อะอีมอนซ่อนผ้าแล้วก็เอาไปไว้ข้างหลังเพื่อนนะแล้วก็เพื่อนก็ เอาไปไว้ต่อ <laughs> นะเพราะว่า cash out ไม่ได้นะถ้าคนสุดท้ายที่ cash out คุณจะต้องเอาไปผมไม่แน่ใจนะต้องไปรอฟังกฎหมายอีกทีแต่ว่าอาจจะน่าจะเอาไปปลายปีไหมเอาไป ลดหย่อนภาษีเอาไปหักเป็นภาษีเอาไปแทงเป็นยอดค่าใช้จ่ายในบริษัทอะไรแบบนี้นะฮะคิดว่าบริษัทใหญ่ๆคงต้องรับแต่ว่า สุดท้ายจะไปจบที่ ห้างร้านใหญ่ๆหรือเปล่าอันนี้เดาเอานะครับก็อาจจะใช้ใช้ใช้ในเล็กๆแล้วมันก็ไหลไปสู่ จุดใหญ่นะฮะจุดใหญ่เขาก็ไปจัดการเคลมภาษีอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะฮะไปช้อปปิ้งกันตอนจบ